กราบสบายดีและสวัสดีปะลุง เอฟ ซี เมิดสุขูสุคนพี่น้องบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาอึ่ง Family ในช่วงค่ำๆแรงๆพี่น้องหลังจากขึ้นไปหับเด็กๆมาแต่โรงเรียนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็รถหมู่พี่น้อง หมู่ที่อยู่แก้งกระเบ้าอะไรเนาะที่อยู่ฟาร์มหมูอะไรเนาะพี่น้อง บังเอิญว่าเพิ่นก็ มาสิไปซื้อแนว อ่าโตงัดมันขุดมันอะไรเนาะพี่น้องโตดันโตที่ว่าเขาเจ้า อ่าหลังจากขุดแล้วก็เอาบ่ใส่แห้งไรแล้วก็ใส่อันนั้นเนาะเพิ่นไปซื้ออยู่ดงพุงเพิ่นก็มาแวะลิ้นน้ำมาอึ่ง แล้วอึ่งก็ขี่ซาเล้งมาพี่น้อง พร้อมไปจักดูดน้ำแล้วก็ ทีมงานนั่นแหละเนาะจอนแน่ลูกเต้าแน่แล้วก็ เมียเสี่ยวแน่กับเสี่ยวแน่เนาะพี่น้องกับลุงยมแน่ตอนนี้เฮาก็ปิดประตูเฮือนไว้ ล็อกกุญจงกุญแจตอนนี้อยู่นำกันหมดคู่คนพี่น้อง ตอนนี้อึ่งก็ สิไปเพราะว่าติดตั้งจัก ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิแห้งหรือยังตอนนี้เนาะเพราะขึ้นไปหับเด็กๆมาแต่โรงเรียนเนี่ยพี่น้อง ก็ให้หมู่เบิ่งท่าเนาะ ก็ดูด ตามห้วยห้องแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะเพราะว่าจักเฮาเองก็มีเด้ อ่าเมื่อก่อนก็สิ ไปงมน้ำลานเคยเพิ่นดูดเนาะทางลุงยมเพิ่นก็สิได้อยู่บ่หลายก็มาก้อยกินเนาะ ตอนนี้เฮามาดูดเองตอนนี้เฮามีจักเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่า สิได้หรือบ่ได้มาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะตอนนี้ สิมาเบิ่งก่อนว่าแห้งหรือยังเนาะ พี่น้องเพราะว่าเขาปล่อยน้ำไหลอ้อยมาเลยเขาก็จำเป็นต้องดูดเนาะ ถ้าบ่ดูดก็บ่ได้ ก็ปลามันก็สิไปสิ โอ้แห้งหลายเติบเลยพี่น้อง นั่นก็ลุงยมเพิ่นพี่น้อง เพื่อนเขาก็ปิดไว้ สบายดีพี่น้องนะพ่อนะ มาดูดปลามันนี่พี่น้องเอ้ย
ปลาสำคัญเราก็
ก็ลงไปประมาณ สามสี่สิบเซนไปเลยเนาะพี่น้อง พอเครื่องเขาเองจักเขาเองเนาะพี่น้องเนาะก็ลงขึ้นไปอยู่ประมาณประมาณลิตรหนึ่งแหละหมดไปแล้วลิตรหนึ่งพี่น้องตอนนี้ลิตรที่สองตอนนี้
มันเมื่อเขาเสียเมื่อเวียงที่ตกคนไว้ให้เขานะ
โอ้ มาหมดทีมพี่น้องเลย
ขวดไฟเบิ่งเนาะอ๋อเออลงไปเขากินแล้ว
มาหมดครอบครัว มาหมดนะสบายดีพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
โอ้แม่เสี่ยวกับโลกยังอันนั้นสมุนไพรบ่ฮะ
เอาหญ้าลีแพ้เสี่ยวหญ้า
ยาลีแพ้โอ้เป็นยาดีบ่นี่
ได้แม่นแม่น
เอา
ยังได้หลาย
บ่ ฮู้คือกันบ่เนี่ยยันว่ามิ
โอ้แน่ หญ้าลีแพ้ปัวมดลูกของผู้
โอ้ อ่ะ อ่ะสบายดีเสี่ยวสบายดี สบายดีแต่ สบายดี
สบายดีสบายดี
<laughs> นี่แม่เสี่ยว
ก่อไฟ
<laughs> เจ้าว่าดูดน้ำลิ้นกับไปจักมันนี่เนาะสองสามตัว <laughs> กุ้ง สบายดีเด็กๆสบายดี
ปลาลูกไว้ปลาลูก
เฮ็ดหยังอันนี้กินหยัง
เชียวเชียวเชียวถ่ายนี่นี่ยาดีเด้อเพราะว่า
ฮะ ยาดีบ่
เออยาดีเด้อนี่มั้นเก็บเป็นกระสอบเลยนี่
โอ หลายแท้นี่ เอาคันอยู่เวียงก็ได้ขายได้บ่ไม่เสียบ่ฮะ
โอ้
นี่
ก็ขายแล้วเนาะ
บ่โอ้
ไม่ค่าเด้ไม่ค่าเด้
โอ้ยหลายหลาย จอนเพิ่นพาไปหาได้หลายอยู่แท้นี่แม่นละ สบายดีน้องร้อยสบายดีเป็นหยังอันนี้คืองอยเงาแท้สบายดีเบิ่ง ไผให้ บอกมาไผให้ลูกข่อยนี่
นี่นี่นี่เฮ้ยพักยังก่อนนี่
ฮะ เขาเอิ้นว่าผัก อิหยังวะ
กินละเปล่าวะ
ได้แล้วก็กินกับหมักตำหมักถั่วไห่แซ่บอันนี้เขาเอิ้นเมียงว่ามันอยู่ในไห่นะเขาเอิ้นเมียงผัก
เออ นี่นี่ เออเชียว นี่นี่
ไอ้ยมละฮู้อยู่ ข้ากันแล้วนี่ลองตำหมักถั่วไห่เลยลองกินกับเบิ่งแซ่บเข้าท่าปันยังปันเฮือเลยแหละ
เออ ตอนเรือตอนเรือเขาจอดท่าแล้วเนาะ
คันใหญ่พี่น้องเอ้ย
เอาออกไปนะ
หมดไปแล้วลิตรหนึ่ง ลิตรที่สองตอนนี้ ผู้ควบคุมจักรอันนี้สบายดีพี่น้องปลาลุงกับพี่เนาะ
ไปดีป่าลุง
กะสิเหลืออยู่บ่หลายดอกพี่น้องประมาณยี่สิบนาทีก็สิแห้งเนาะก็เหลือแต่เท่านี้เนาะบ่ฮู้ว่าสิส่ำใดเจ้าจะพาลงเด้อลูกเด้อ นี่กระปูคายนี่เขาจะว่าใหญ่อันนี้เบิ่งด้วยยังเบิ่ง
เด้พี่น้อง
เออให้เราลาบได้เลย
เบิ่งตัวกลางมัน
เฮ้ยเบิ่งเด้อใหญ่ทำไม
ฮะ <laughs> สุดใหญ่แล้วกระปูคายกัน
เออแซ่บเลย
ใหญ่กว่านี้พี่และใหญ่พี่และ
จอดยังสอดมาแล้วน้ำเซหลายสำใดสิไปนับมันน้ำนี่สำนี่
มีนะ
เจ็บมันเยียงบ่เจ้า
เสียบเหียงกันแล้ว จอดนี่สอดมาแล้ว
มาถามว่าจะเคยบ่เคยบ่เคยจะได้หรอกครั้งแรกในชีวิตนี่แหละ
เป็นยังวะ เข้าแล้วบ่เลย บ่ยอมเนาะ
นี่ป่าหลายแล้วทีนี้
พี่ไปยอมเจ้าจะสอนโมเป็น
โอ้ยอย่าประมาทแม่เบิ่งเลยบาด
โอ้ยสะออนเด้พูน่ะเนาะอยากลงไปนำเขาให้ย่อยๆเห็นบ่ลายมัน
ออกลูกออกก่อนออกแจม
งมไหมลูกงมไหมลูกงมป่าหลายเลย
บ่เคยต้องเคยแหล้วเจ้าอยู่ เออ
เหยียบปลาคออีกโอ้
มาเลยโยม
มือแรงสิบ่ได้ มือแรงสิบ่ได้หมานปลาคอบ่มือแรงนี่
มามามาเอา
อ่า ขาขึ้น
มาตัว
ไปแจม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 เร็วเร็ว
จำจำพอแต่
ไว้ไว้ลูกน้ำมันแห้งออกบ่อจะมันสิเต็มไว้ลูก
นี่นี่ถึงเงียถึงเงีย
เป็นได้ได้อยู่บ่ปูปลา
หมดเลยนะน้ำแล้ว
ฮะ ได้อยู่บ่ฮะ
ได้ปะ
โอ้ทำนี่เลยเชียว
ตัวเดียวนี่จิ
ทำไมคุ้มกับคุ้มเนาะ อย่างน้อยก็ได้ความม่วนความคักเนาะ
เอ้ยบรรยากาศเชียว โอ้ยพอแล้วทำนี่
อยู่เมืองนอกเมืองนา บ่อยู่เมืองนอกเมืองนาทั้งพี่น้อง เอฟ ซี เฮาบ่เห็นได้บ่มีได้แบบนี้
คิดคือบ่ได้ฮอดซ้ำนี่เนาะ
เออ
ในในหันมีโหนะนะ
คุ้มเลยเชียว
มึงลูก
อย่างน้อยๆก็ได้ให้พี่น้องปลาลุง เอฟ ซี ได้เห็นพี่น้องก็ ถึงบ่หลายก็
โหอยู่บ่
ถึงบ่หลายเลยบักเครื่องคู่คุณ
ฮะ ก็ใครกว่าเฮาซื้อในตลาดตะลีอยู่เนาะ
แม่นเอาความม่วนนำเชียว
มันก็ มันก็เฮา
บรรยากาศเฮา
เฮาได้สดๆอาหารสดๆอันนี้บ่แม่นว่าอาหารที่แบบปูปลาที่แบบเขาเลี้ยง
นี่ยันอยู่นี่แหละ ยาเลย ปะเอาไว้ให้มันออกลูก
อันนี้อาหารธรรมชาติพี่น้อง ได้ทั้งกบทั้งกระปูหลายอย่าง
มาพออะไรลูก
ไป
โอ้
ไปเมื่อมานี่
ลงละ
โห
ขึ้นมาดิพอ
ได้หลายตามบ้านมา
อ่ะ โอเคป่ะเฮาก็
น้ำน้ำ
เพิ่มมามันมีว่าปลาค่ะ
สิได้กลับแล้วพี่น้อง
เอาลูกเลยเฮ้ย
เอามาปลาน้อยลูก
ไป
ปลาน้อยลูกปลาน้อยปลาน้อยโอ้ยเป็นห่วงลูกเลย
เก็บเครื่องเก็บของบัดนี้ เป็นห่วงลูกบ่
ลูกเอ้ย
ถ่ายเพื่อนเด้อ
โอเค ไปเฮาก็สิเมื่อพี่น้อง
ไปก่อน
อุปกรณ์เฮาก็
คอยสิย่างตำลังเราคอยนะ
อันนี้ โยนรถกำลังบ่
เออ
อ่าน้องแจ็คครับ
พูดดิ แจ็คสิขับได้
ไปนั่งทางหน้าแล้วพูดกัน ฮะ
พอครับ
บ่มั่นใจอ่าโอเค
มันใจและเครื่องหลาย
ไปซะให้พ่อครับ
ดิ อ๋อ
โทรนำเลยเด้
เราโทรเลยเด้บาท
กำลังแบ่งเครื่องสิ
แม่จะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
กรรมการวัด
<laughs> รับเลย หลานมาโทรมา
โอ้ยบ่ไปฮับตอนไหนวะคือบ่ทันได้ฮับ
<laughs>
โอ้ยหน่อยเดียวนึงเราสิพอกินอยู่บ่บ่
ฮะ ได้ยัง
หาถุงยางดูถู
แป๊บเดียวป้าบ่ทันได้ฮับโทรศัพท์มันคือฮับได้ซะนะไม่ยัง
นี่ ลุงดูดปลาครับเอ้ลุงอึ่งนี่ได้แมวตัวหนึ่งบุญ
เอาให้เรายอมกิน
<laughs> เดี๋ยว
เอาสองตัวแล้วก็ลาบได้เลยเรา
เออลูกเฮ็ดถ่ายอีแม่
นี่นี่นี่
ปูค่ายเนี่ย
แม่กำลังเอาป่าอยู่
ปูค่ายปลาซิวได้ปลาลายเพื่อน
ห่วยมืดกระยาตัว
เอียง
โอ้ยบ่ได้มีเงิน
ฮอทดอกหิวข้าวนะ
เอียงก็
บ่กินบ่ปลา
ซื้อไม่ค้อนบ่
บ่กินบ่ปลาซื้อฮอทดอกละ
จับรถ
จับได้แม่ตัวจับแล้วนะจับให้แล้วนะแบ่งให้แล้ว
จับปลาปลา ปลา
เอาไปกินเลยใช่
จับเอานะเว้ย
เอาไปคอไปยังนะ
อ่ะตัวใหญ่นี่แบ่งกันคนละตัวแบ่งครึ่ง
อืม
พอแล้วพอแล้ว
เข้าวัดห้าร้อย
อืมเอาอีก
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ โอเค
เอาพ่อจะบ่
เนาะเอาเท่านี้เนาะเจ้าเนาะ ฮะได้ยังบ่
เออขอบใจด้วยเจ้าเด้อ
ขอบใจขอบใจ
เออ
ไปเมื่อบัดนี้
เออ แล้วมันขึ้นเอานะ
อ่า
ขอบใจด้วยโยม
พา พาดูดอยู่กูจะสิได้
หมูเพิ่นเอามาคาบมาให้พี่น้องเกาอนามัยแน่อ่ะผมบ่ขอบใจได้หลาย
ขอบใจขอบใจไป
บ่คง จนมืดจนค่ำเนาะ
โอ้คือม่วนเลยจับมือโอ้
เอากระทงนี่ลืมสิบ่
เออ ได้มาแล้วก็ต้มพี่น้อง ป่นน้ำตำบักถั่วพี่น้อง แซ่บๆลงกันยำแรงพี่น้อง ส่วนหมูเพิ่นก็เมื่อเลยเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็แบ่งกัน คนละเล็กละน้อยเนาะ ก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจคือเก่าปาลุง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปแต่ต้นจนจบโดยที่บ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน พบพ้อคลิปหน้าพี่น้องสบายดีน้องลอย สบายดีปะลุงบ่ พุทธศิลป์สบายดี สบายดีปะลุงนะ อร่อย
สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง สวัสดีปะลุง สวัสดีปะลุง
โอเคเอาสองเถื่อสามเถื่อเป็นยังสบายดีน้องแจ็คน้องแจมสบายดีหมดทุกคน
สบายดีปะลุงสบายดีพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้า
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
กินเปล่า